ขณะนี้เราก็ <laughs> ไปหอบหญ้านะคะ ไอ้ไม่ใช่หญ้า อะไรเขาเรียกอะไรนะ ฟางนะคะ ให้ยายน้ำมนต์นะ แม่ควาญก็ถือมานะ โอ้หนักนะคะ อ่ะวางไว้ตรงนี้ก่อนละกัน นี่นะคะ โอ้ อร่อยเลย ตรงนี้ที่ว่าดินลงใหม่นะคะ ก็จะ เละอย่างนี้นะคะ แต่คุณยายนอนได้นะคะ เพราะว่ามันฝนไม่ตก โอ้ย นี่นะคะ กินแค่นี้แหละยาย ก็หอมเอามาเป็นคนลากระบะเลยนะคะ แต่ว่าเอามาให้คุณยาย อ๋ออ๋ออ๋อ กว่าจะเข้าปากได้มีพิธีเยอะมาก ที่แม่ควาญโยนไว้ พ่อควาญไปหอบต่อนะคะ นี่ก็คือบริเวณบ้านของคุณยายนะคะ